สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทั้งสองสาทิตคือเก่าพี่น้อง
อืม
บรรยากาศตอนค่ำ หลังจากเด็กน้อยเลิกโรงเรียนเด็กน้อยกินเลิกโรงเรียนมาถึงก็กินเลยซื้อหยังมากินลูก บอก FC เนี่ยไว้
อืม ไม่เยอะ
ให้ลูก โอ้ เอาได้
ต้องเรื่อง
เมนูไก่พี่น้องไก่อบโอ่งมื้อนี้ได้มาตัวหนึ่ง
ครับ
ใส่กับแจ่วซีฟู้ดนี่ตามเองพี่น้องแจ่วซีฟู้ด แกมผักกาด มีผักกันนี่พร้อมพี่น้องผักกระเฉด เอาแซ่บๆกันเลยพี่น้องใส่กับข้าวเหนียวเสยนี่ จังซี่ แนวมักข้าวเหนียวพี่น้อง ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์พี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ แซ่บๆกันเลยบ่ะเบิ่ง ส่วน ไก่อบโอ้โห
น่า
โอ้ฮ้อนๆเลยบาด เอามาอุ่นอีกพี่น้อง
น่า ไหนอ่ะ ร้อนเหรอพ่อ
ร้อนๆ เอาไหม เอาขาตุ๋ยไหมโอ้
เอาเนื้อเอาเนื้ออย่างเดียว
เอาอย่างเดียว
เนื้อ
โอ้ขามัน หล่อนเลยฮะ
ไม่เอามันดิ
ไป
เออมันกินแหละ
เฮ้ย เอ้าว่างนี่ลูกบ่อสวยมากเลย ไม่เอาจานมา
ไม่เอาอ่ะ นั่นด้วย ไก่
กินไก่หน่อยกินไก่
ต้นมาเคยกินไก่ไหมอ่ะ
กินเหรออ๋อก็กินไก่กับพ่ออยู่
ตอนไหนพ่อ นี่มาถึงตอนเราเคยกินไก่อบปี๊บไหม
เฮ้ย
เคยท้องเหรอพ่อ เจ๊ไม่เอา
ทำไม นี่อะไรอยู่
ใจหนังนอก
ต้องการอะไรมันหนังมันเหรอ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอแกะให้ ต้องการอะไรมัน
หนัง
หนัง นี่ตรงนี้หนังเยอะ
ตูด
<laughs> ไม่ใช่ ตรงคอมัน
คืออะไร เออ
อร่อยตรงนั้น
เทียบคอไก่
อร่อยตรงนั้น
อร่อยนะ
อืม
มันด้วยนี่หว่า
อืม อืม ตูดมันตรงนี้ ผมลองกดดู ผักกระเฉด
เออไม่ชอบตรงนั้น
ก็ป่นน้องมาพี่น้อง ผักกระเฉด
โอ้ยขาต้นขาต้นครับ
จัดเมนูต่อไป
ลุด
เออ
ยำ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 
เออ อืม เอาเลย เอาเมนูไก่อบลงพี่น้อง เออกินโดน
ทำไมเข้มจัง
มันเป็นบางที่ บ่ได้อบเองนะพี่น้องตัวนี้ เอาอยู่ว่าหนังมัน
เอา งำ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 
ซื้อเพิ่นตัวเนี้ย ไก่อบ
ไอ้อบเนี่ย
ได้อยู่พี่น้องบ่ขิว แกงว่าเครื่องเขาก็ถึงคือกัน เครื่อง
เอา
ปรุงบ่ถึงเครื่อง เคียงบ่ถึง
เข้มๆออก
มันคิวเลยพี่น้อง
อันนี้มันเหมือนเข้มๆออกร้อนๆใช่ไหมพ่อ
จุ่มหัวอาหาร อืม
เข้าใจไหมพ่อ
นั่น
มันเข้มๆออกร้อนๆ
ไก่เขาเลี้ยงหัวอาหารอย่างเดียว บ่คือไก่บ้านเนี่ยพี่น้อง
ใช่ ตัวไหนไม่กินเรา
อืม
เอากอกใส่ปาก <laughs> ใช่ไหมพ่อแบบนี้
เออ
ตัวไหนไม่กินเอากอกใส่ปากอย่างเดียวอ่ะ ตัวไหนแบบไม่กิน เอากอกใส่ปากใช่ไหมพ่อ
ครับ
มียุงด้วยยุงอ่ะ
คันเราซื้อมาอบเองเอาตัวใหญ่กว่านี้ ตัวละเกือบ2โลเนาะพี่น้อง อบเตาอบเรามีแหละ
เอาแบบไหน
เนี่ยเตาอบสิพอเฮ็ดนี่ เฮ็ดอย่า
อ๋อ
เฮ็ดลูกเฮ็ด
แล้วปีกอ่ะ
อืม
ปีกปีกปีก
อืมอร่อยเลย
ปีกมันมีไหมอ่ะ
ก็นี่ดิปีกมันนี่ดินี่แหละ เอ้า
ปีกเอาไว้บินอ่ะ
อืม
ปีกเอาไว้บินอ่ะ มันมีแต่ว่ามันไปไหนอ่ะเรื่องอ่ะ
อือ
ฮะ
พอดึงมันหลุด
อ๋อ ห้องน้ำหน่อย อืม อืม
อย่าลุยลูกอย่าลุย
เป็นหาที่เต็มอยากกินอยู่
อืมลูกเล่นเฉยๆ
นี่ เอานี่
มือ
เอาไปเลย เอาไปเลย
พ่อให้อยู่
ดึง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 
เบิ่ง วางก่อนวางก่อน นะ
ถังขยะ
แฟนเดียวกันนี่แหละเห็นบ่ล้นเลย อันเดียวกันนะปีก
ทั้ง น้ำมันที่เป็นกินเมื่อกี้
อืม
มันออกเค็มๆหมดแล้วร้อนๆพอมันร้อนไง อันนี้ออกยืด จืดมากเหมือนน้ำเปล่าอ่ะ น้ำเปล่า แบบโคตรจืดเลยไม่มีรสชาติอะไรเลยอ่ะ ใช่แบบเนี้ย ถ้าจิ้มกับอันอื่นก็ดีอยู่นะ
เดี๋ยวมันมาจิ้มจ้ะ ฮะ
ไม่เอาไปไม่อยากจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มมันก็มี
น้ำจิ้มตายแม่ทำนอง
อืม น้ำจิ้มมันก็มี
อิ่มอ่ะ น้ำจิ้มตาแม่ขนอง และน้ำจิ้มตาแม่ขนอง น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มใจ เอ๊ะ มันอิ่มอ่ะ
อิ่มตัวกินหน่อยละมั้ง
แล้ว เอากระดูกไปให้หมา ว่าถ้าแม่ต้องเลือกหมา
กินง่ายพี่น้อง
อิ่มไหม เออ
อิ่มแล้วเหรอ
พ่อแล้วพ่อใกล้จะกินเสร็จแล้วยัง
อืม พออิ่มแล้ว
เริ่มจะอิ่มก่อนเลย ตอนเป็นหนาแล้วพ่อเปิดตอนเป็นหนาแล้ว <coughs> อาบน้ำไปไหมตอนไปกันทุกกันกึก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 เลยนี่เลยใช่ไหมพ่อ
นี่ ประมาณนี้เนาะพี่น้องจุกๆเลยกินบ่เบิดพี่น้องเอาอย่าง เนื้อเนื้อคนเพ <coughs> นู่คักผัก แซ่บคือกัน ครับ เฮ็ดเองอยู่พี่น้องเฮ็ดเองสิ แซ่บกว่านี้อยู่ประยัก <laughs> เอาฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับมักก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณ พี่น้องคือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าครับ ผมกับน้องเปรมลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย